ทุกคนฉันถามหน่อยสิ การที่เราไม่ปอกเปลือกแตงแล้วมาทำตำแตงเนี่ย มันผิดปกติไหม หรืออะไร ฉันทำคลิปตำแตงลงไปนานมาก แล้วมันมาฟีดอะไรตอนนี้ พอฟีดปุ๊บ คอมเมนต์แปลกๆ มันก็จะมาใช่ปะ เออ จากคนที่ไม่ได้มาติดตามเรานั่นแหละเธอ มันก็เป็นปกติเนาะ ถ้าคลิปมันฟีดขึ้นแล้วมันก็ <laughs> มันจะมีคอมเมนต์แบบทั่วทิพย์ทั่วแดนทั่วโลกทั่วโลกนะเธอ บอกว่าตำแตงก็ต้องปอกเปลือกสิคะ จะมาทำอะไร ทำอาหารไม่เป็นก็จะมาทำให้คนดูอะไรประมาณนี้เธอ แค่ฉันไม่ปอกเปลือกแตงนะมันผิดอะไรอะเธอ มันก็อร่อยดีอยู่นะ ไม่เคยปอกเปลือกแตงเลยนะ <laughs> กูก็กินจังซี่มาแต่ใดแต่ไรเนาะสู ดูสิ นี่ขนาดไม่ปอกเปลือกยังน่าอร่อยเลยนะ ดูคุณนะ
ไม่ต้องพูดให้มันเสียเวลา มีเส้นโซเมงนะเธอ ซื้อโซเมงสำเร็จรูปที่เขาต้มมาแล้วนะ ฉันขอบักอร่อยเลิกงานไวด้วยวันเนี้ย ไม่ทำโอเลยค่ะ วิ่งแจ้นเลยจ้า อยากกินส้มตำมาก ไข่ต้มน่าอร่อยมาก ต้มแบบเนี้ยอร่อยชัวร์ ไม่ชอบไข่ต้มที่มันสุกเกินไปอะ กินข้าวกันค่ะ ตอนนี้จะ 4 ทุ่มแล้ว ตำแตงไข่ต้มนี่มันเลิศเนาะ โซเมงค่ะ มะเขือเทศช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ แม่สามีส่งมาให้เยอะมาก เผ็ดอยู่นะเนี่ย